ท่านผู้ชมครับการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยหรือว่าการเปลี่ยนประเทศไทยคงจะไม่สามารถทำได้ด้วยรายการโทรทัศน์ที่มีชื่อว่าเปลี่ยนประเทศไทยอย่างเดียวนะครับคงจะต้องมีพลเมืองมาช่วยกันเปลี่ยน พลเมืองช่วยเปลี่ยนนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับและวันนี้มีตัวอย่างจากที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชมาให้ชมกันนะครับเรื่องการแก้ปัญหาของพวกเขากรณีที่ห้างใหญ่มาล้มร้านค้าปลีกพวกเขาจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไรไปชมกันครับ
เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
เปลี่ยน
ดูสิครับรถราจอดเต็มไปหมดนี่แหละครับที่เขาว่าห้างค้าส่งไปเปิดที่ไหนก็แย่งลูกค้าร้านโชห่วยในชุมชนไปหมด ห้างนี้อยู่ที่อำเภอท่าศาลาครับเปิดมาได้สี่ปีแล้วแรกๆก็ล่ำลือกันว่าร้านชำเล็กๆต้องทยอยปิดตัวกันแน่เลย <laughs> มีบ้างแหละครับแต่ว่าผลกระทบที่ว่านั้นน่ะไม่ได้แอมซะละครับสำหรับหมู่บ้านสระบัวที่อยู่ห่างไปแค่สี่กิโล นี่แหละครับหมู่บ้านสระบัวที่น้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ทำหน้าที่เป็นอาสาสมัครนักข่าวพลเมืองถ่ายภาพส่งมาพร้อมกับเล่าเรื่องราวช่วยเปลี่ยนครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าวิธีการของร้านค้าชุมชนนี่แหละครับที่ทำให้คนที่ชอบเดินห้างเพราะแอร์เย็นต้องเปลี่ยนใจ นี่ครับนี่ก้าสุวรรณีมาเลือกซื้อของไปทำก๋วยเตี๋ยวขายตอนเย็น ก้าเป็นสมาชิกของร้านค้าชุมชนอ๋อร้านค้าชุมชนมีสมาชิกร้อยครัวเรือนครับ ระบบสมาชิกนี่แหละที่ทำให้ที่นี่มีลูกค้าประจำที่เหนียวแน่น
เป็นมาแต่เขาเริ่มเริ่มนะพอเริ่มนะกี่ปีแล้วมั้ง
จะตั้งเป็นกลุ่มละออมทรัพย์ที่ร้านค้าชุมชน
แต่พอเขาเริ่มตั้งแล้วนะ
แล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มน้ำยาง
ซึ่งได้ปันผลจากนี้เยอะไหมครับเงินปันผล
อ๋อได้ปีแล้วได้ส่งพันหก ปีที่แล้ว
ถ้าเข้ามาใกล้กลุ่มละ
ถึงปีปีก่อนจากนั้นนู้นได้พันพันแปด
เขามาใกล้น้ำยางตัวนี้แต่ว่าไม่ได้ตัง
ของปีปีนี้นะนะสามปีสามปีสี่สร้างเลย
แต่ว่าที่ฟ้องเอาไปร้านค้าไปก่อน
ไม่ได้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 
เวลาก้าวซื้อของนี่ก้าวมาซื้อที่นี่ตลอดเลยอะ
อ๋อคือประจำคือประจำยกยกเว้นเกี่ยวกับข้าวเนาะ
น้ำยาง มาขายได้เสร็จแล้วกลุ่มน้ำยางเอาไปขาย
ไปซื้อของในห้างบ้างไหมอ่ะ
แต่เทศก็คือ
ส่วนน้อยจะไปซื้อตัวมาซื้อที่นี่มากว่า
ก็จะให้กำไรถ้าสมมติว่า
ทำไมถึงมาซื้อที่นี่อะ
เพราะว่า
ก็มาเป็นค่ามาซื้อรถไฟฟ้า
มันได้ ปันส่วนหุ้นพอเราได้คือได้กำไร
แก่
ถ้าไปซื้อที่อื่นคือไม่ได้
ไฟฟ้า ถ้าถ้าว่าถ้ามาซื้อของที่ร้านค้าชุมชนเนี้ย ในวงเงินยี่สิบบาท ก็กำไรหนึ่งบาทที่ร้านค้าชุมชนได้เนี่ย ถ้ามาเอาไปไหนก็คือมาให้กับพี่น้องสมาชิก ของเราในชุมชนที่มาลงหุ้นในร้านค้าก็มามาซื้อของที่ร้านค้าเราถือว่า ถึงแม้ว่าห้างใหญ่ๆจะมาเปิดอยู่ไกลๆแต่ร้านค้าชุมชนเราเนี่ยคือไม่มีผลกระทบเพราะว่าทุกบาททุกสตางค์ของกำไรที่จากร้านค้านี้จะกลับไปหาชุมชนทั้งหมด ไม่ได้เอาพาไปไหน
เป็นยังไงล่ะครับ ร้านค้าชุมชนเล็กๆที่ชาวบ้านมีส่วนร่วมตั้งแต่การลงทุนการจัดการจนถึงขั้น <laughs> ร่วมกันปันผลกำไร วิธีนี้แหละช่วยเปลี่ยนได้จริงๆซะด้วย เปลี่ยนปัญหาห้างใหญ่ล้มโชห่วยกลายเป็นร้านเล็กอยู่ได้ชุมชนก็เข้มแข็งซะด้วย ขอบคุณนะครับสำหรับน้องๆนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์พลเมืองช่วยเปลี่ยนของเราครับ
เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยน
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนค่ะ
นั่นเป็น สองสามตัวอย่างนะครับที่เป็นสิ่งที่ยืนยันว่าการเปลี่ยนนั้นเกิดขึ้นได้และก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับเรื่องราวของพลเมืองช่วยเปลี่ยนนั้นเป็นผลงานของนักข่าวพลเมืองนะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะส่งภาพแล้วก็เหตุการณ์เรื่องราวการเปลี่ยนของตัวท่านเองแม้กระทั่งชุมชนหรือว่าคนรอบข้างเข้ามาได้ที่ที่อยู่ตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอณขณะนี้นะครับ วันนี้รายการเปลี่ยนประเทศไทยเวลาหมดลงแล้วนะครับติดตามทุกวันพุธสามทุ่มสิบนาทีถึงสี่ทุ่มครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ